ครูได้มีโอกาสมายืนตรงนี้ในวันนี้นะคะขอบคุณมากเป็นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าเราสร้างกุศลร่วมกันมานะคะนั้นมีสิ่งใดนะคะที่ครูตาบล่วงเกินไม่ว่า จะทั้งกายวาจาและใจนะคะครูตาบก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะเราไม่ว่าชาติไหนเราก็คงจะได้เจอกันอีกในลักษณะที่ดีต่อกันนะคะแล้วก็ครูขอ
หลายสิ่งหลายอย่างที่เรียนรู้มาตั้งแต่ทำงานมา มัน มีความสนุกแล้วก็ มีประสบการณ์เยอะ จากสิ่งที่ ทุกคนรอบข้างช่วยเหลือกันมา ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนักเรียน นะคะขอบคุณนักเรียนที่มาเติมเต็ม ให้ผู้หญิงคนหนึ่งได้มีอาชีพความเป็นครู นะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนครู ที่ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ นะคะ13 ปี ที่มาอยู่ที่นี่
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญ
ศรัทธาในสิ่งที่เป็นอยู่
ค่าแค่ไหน
ศรัทธาคู่วัดโขดเป็นเกียรติศรี
ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงาม
ศรัทธาในสถาบันมั่นภักดี
ไม่เคย
ศรัทธานี้จะคงอยู่เป็นนิรันดร์
ที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เรา
บอกเลยว่ายังรักทุกคนนะคะยังรักทุกคนและก็จะคิดถึงทุกคนคิดถึงบรรยากาศณ โรงเรียนเทศบาลวัดโขดทิมทารามนะคะ มีอะไรก็ขอให้แค่ระลึกถึง สิ่งอะไรที่ไม่ดีเราก็ปล่อยมันไป มาระลึกถึงสิ่งดีๆที่เรามีให้กันผอ.เคยมีอะไรดีให้กับคุณครูเคยมีอะไรดีให้กับนักเรียน เคยทำอะไรดีๆให้กับเทศบาลวัดโขดทิมทารามก็ไประลึกถึงสิ่งนั้น อะไรที่มันเป็นความพลั้งเผลออาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แล้วทำให้เกิดอะไรขึ้นก็อย่าเก็บมานึกนะคะเราก็ควรจะให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วระลึกถึงกันในสิ่งที่ดี คาดหวังว่าเราก็น่าจะระลึกถึงกันตลอดไป นะคะ